ยกมือไหว้วัด ศรีคำคุณแม่ณพิมลเข้าอุดม น้องรัตนาพรหอมหวนสาวอาอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรืออีหลาของพ่อพ่อแม่แม่ วันนี้ถ้าหากว่าการทำบุญเนี่ย ถ้าเป็นพระปฏิบัติเขาบอกว่าปฏิบัติขัดเกลา เพื่อละโลภโกรธหลง วันนี้พวกท่านทั้งหลายได้สละทรัพย์อันมีค่าของท่าน คนละบาทคนละร้อยคนละห้าคนละพัน จากสิบนับร้อยจากร้อยนับพันจากพันนับหมื่นจากหมื่นนับแสนจากแสนนับล้าน เป็นทรัพย์ที่มีค่าสำหรับพวกท่านทั้งหลายที่ใช้หยาดเหงื่อแรงงาน ทำงานแลกเงิน อีหลาเปรียบเสมือน คนจูงคนชัก ให้โยมนั้น ขัดเกลาใจไปด้วยกันก็คือความละโลภนั่นเอง การให้เป็นทาน การให้ทุกชนิดไม่ว่าให้เครื่องนุ่งห่มให้จตุปัจจัยหรือให้อาหาร เพื่อบำรุงเลี้ยงชีพเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่ท่านให้นี้การให้ของท่านคือให้กับวัดเพื่อบำรุง พระศาสนาหนึ่งคือปัจจัยไม่ใช่การบำรุงพระการบำรุงเสนาสนะเพราะว่าเสนาสนะนั้น กำลังชำรุดทรุดโทรมครั้งนี้เป็นการ บูรณะ ศาลาหลังนี้ ให้กว้างขึ้นดีขึ้น หากแม้นปีหน้ามีการทอดกฐินเกิดขึ้นท่านก็จะเห็นความแตกต่าง จากจตุปัจจัยกองนี้ ด้วยศาลาการประเรียนจะขยับให้ดีขึ้น มองแล้วกว้างขึ้นสบายใจขึ้น ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่มา อัตคัดขาดเขินที่นอนที่นั่งเนื่องจากฝนฟ้าตก ก็ต้อง ทนยอมก็ถือว่านับถือน้ำใจพวกท่านทั้งหลาย การทำบุญการทำทานอย่างที่อาตมากล่าวไว้เบื้องต้นว่าการให้นั้นคือการละ โลภชั้นหนึ่งพระพุทธองค์ทรงสอนให้พวกเรานั้นละโลภโกรธหลงให้มีขันติให้มีสมาธิให้มีปัญญา เพราะฉะนั้น ท่านอยู่ในพระศาสนาท่านอยู่ในหลักของบวร วันนี้พวกท่านทั้งหลายเป็นพ่อพ่อแม่แม่ แม่ฮักพ่อฮักของน้อง ถ้าไม่มีพวกท่าน วันนี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่สำเร็จในวันนี้เรื่องนี้ในการทอดกฐินเพราะฉะนั้นความสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันมุ่งตรงมายังบ้านฮัก ของบ้านหอบฝันของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ความเจริญทั้งหลายที่ท่านนำมาให้ อาตมาภาพคณะสงฆ์ทุกท่านทุกรูปพร้อมหลวงปู่เสือคงมีอธิษฐานจิตเดียวกัน หากแม้ท่านทั้งหลาย ที่มาทำบุญในวัดหนองคูวันนี้ ยังไม่พบข้าศึกพานเพียงใด คำว่ายาก คำว่ายากเข็ญแสนเข็ญ จงอย่าปรากฏแก่ท่านทั้งหลาย ขอความร่ำรวย ความมั่งมี ความเจริญในทรัพย์ ขอให้ท่านเป็นโคตรเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี ทำมาหากินขึ้น ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ร่ำรวย เป็นโคตรเศรษฐีทุกภพทุกชาติ ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยว เรียนเชิญอุ๋งอิงนางสาวรัตนาพรหอมหวนเรียนเชิญแม่หน่อยเรียนเชิญพ่อเอกนะครับเรียนเชิญ บอสโจนะครับเรียนเชิญ ท่านอนงนุชนามวงศาเรียนเชิญนายลำดวนศรีคำนะครับเรียนเชิญนางดาราศรีคำ นะครับได้เป็นผู้แทนนะครับทุกท่านได้เข้าถวายจตุปัจจัยนะครับแด่พระสงฆ์นะครับทั้งเจ็ดรูปครับเรียนเชิญครับเจ็ดท่านดังรายนามเมื่อสักครู่ครับ ท่านครับ ถวายประเคนถวายได้เลยครับทุกท่านได้อนุโมทนาสาธุครับ ครับใน โอกาสนี้นะครับ ทาง วัดหนองโคโดยพระประหลัดมนูญสิริพุตโตเจ้าอาวาสวัดหนองโค จะได้มอบตราตั้งไวยาวัจกร นะครับวัดหนองโค นะครับสองท่าน นะครับโดยประกอบด้วยนายอุทิศสังขาว นะครับและนาย หมอ และนายหมอนสีคำนะครับสองท่านนะครับเป็นไวยาวัจกรวัดหนองโคถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีหน้าที่ทำการแทนเจ้าอาวาสนะครับเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา นะครับที่เจ้าอาวาส แต่งตั้งถูกต้อง ตามกฎหมายครับ ขอบพระคุณครับใน ลำดับนี้พระสงฆ์
อนุญาตครับ เดี๋ยวอาตมาขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ปีนี้เนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้กับงานกาชาดจังหวัดศรีสะเกษ ประมาณเดือนธันวาจะมีการถ้าหากว่างานพระบรมศพ ท่านไม่ทรงห้ามเรื่องงานจัดงานกาชาด จังหวัดศรีสะเกษก็จะมีงานกาชาดโดยปกติ ก็จะมีการจับสอยดาว ในรางวัลต่างๆก็จะมีรางวัลสำคัญสำคัญจากทั่วสารทิศปีนี้น้องอุ๋งอิ๋งลูกของท่านลูกรักของท่าน ได้ บริจาคมอเตอร์ไซค์ให้กับสภากาชาดหนึ่งคัน แต่วันนี้เราจะหาค่ามอเตอร์ไซค์ก่อน น้องอุ๋งอิ๋งมีอั่งเปา อั่งเปาของน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในซองแดง ท่านทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งสองร้อยบาท ท่านก็จะได้อั่งเปาหนึ่งซอง เพราะฉะนั้น ขอเชิญพี่น้องหลังจากกรวดน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็มา ทำบุญกับน้องสองร้อยบาท ท่านก็รับอั่งเปาไปหนึ่งซองส่วนพระอาจารย์กับพ่อบอสโจเนี่ยเตรียมกันไปแล้วว่าจะเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่าไม่ได้ประมูลนะตัวใครตัวมันอาตมาก็จะซื้อไว้แจกพวกโยมนี่แหละ เพราะฉะนั้น ทำบุญหาเงินซื้อมอเตอร์ไซค์ให้กับสภากาชาด ยี่ห้อ Honda Wave ก็อยู่ประมาณสักห้าหมื่นห้าหมื่นต้นๆก็ ขอบอกบุญไว้ในล่วงหน้าส่วนวัตถุมงคล ของวันนี้วัดหนองคูได้จัดสร้างวัตถุมงคลไว้ชื่อว่าพระรอดเมืองศรีเป็นศิลปะบายนเป็นเนื้อผงก็เดี๋ยวให้ลูกๆของท่านแจกจะได้ขลังอาตมากับหลวงปู่เสือแจกขลังสู้ลูกไม่ได้ลูกแจกขลังกว่าเพราะฉะนั้นก็จะยกให้พ่อพ่อผู้ใหญ่น้องอิงมารับของแจกพระพระเดี๋ยวน้อง